จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาส้มตะกาเนาะค่ะเนาะหลังจากที่พวกเฮาตกกาในวันที่23 เมษายน 67เนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาส้มเด้อค่ะเด้อว่าเป็นยังไงเกิดบ่เนาะค่ะเนาะ ก็เกิดอยู่ค่ะ4 5 6 7 8 9 30ได้7มื้อพอดีพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะเมื่อวานพอบ้านเราก็สูบน้ำใส่ค่ะ อันตกไว้อันห้าเตียฝนตกมากกะสิมีกาดำพ่อแม่พี่น้องโอ้เราสูบบ้านในทัวอยู่ตัวนี้ บรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่1แล้วเนาะค่ะ1 พฤษภาแล้วโอ้เร็วคักเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ แม่บ้านก็ได้เอาลูกๆมาลามป้องแรงป้องแรงอยู่เนาะค่ะสามพ่อลูกกับท่านได้มาตาไฮอยู่ค่ะไปกรีดยางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คือลงมาสวยแถบูบ่ทันได้แล้วตีเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศอยู่ตรงหน้าโอ้ยแห้งคักพ่อแม่พี่น้องแห้งงบงออยู่เนาะค่ะเนาะ แต่เลือดโตนค่ะจังใดเฮาสิได้กินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ้านใดฝนตกก็สิไข่เนาะพ่อแม่พี่น้องมันบ่ฮ้อนไหมค่ะ เมื่อคืนนี่ฮ้อนเอาคักพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านได้ลุกมาอาบน้ำยามเมื่อคืนโอ้ยนายหลายฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย บรรยากาศอยู่ทงหน้ามื้อนี้ก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะเบิ่งท้องฟ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มีฮอดก้อนเมฆก้อนจีฟ้า แปนปลายลายอยู่ค่ะโอ้ย สู้เด้อค่ะเด้อชาวไร่ชาวนาเฮา พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็เป็นกำลังใจทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าแดดออกฝนตกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งควายหน่อยแม่บ้านเขาไปยำ <laughs> ห้อยตีนเพิ่นโอ้ยหมุนอับหับเลย เป็นตะนายแถวบาดนี่ หมุนอับหับเลย นึกว่าแม่นหมองบวกน้ำสิบ่เกิดเกิดอยู่เนาะค่ะเนาะ คือเป็นตาห่างแต่เนาะนี่พอบ้านเราตกกาอย่างไหนคือห่างแต่เนาะ คือสอบเขาใหญ่อยู่สอบบักใหญ่หนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องกาก็ได้ เขาปลูกไหมมือหนึ่งสอบใหญ่ๆที่มือนั้นมือละวาน แต่ว่าขึ้นมาคือเป็นตาห่างแต่เนาะค่ะเนาะ ลมวีวีแท้ยามเช้าบัดนี้ยามบ่ายมาจักหน่อยนี่โอ้ยฮ้อนแล้ว แต่เลือโตนอ้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ้อยพูนเหลียงไอ้แม่อยู่ค่ะห่มผ้าเหลียงถาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ห่มผ้าเหลืองแล้วแม่บ้านสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่นา ฝนก็บ่ตกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็รอคอยแต่มื้อฝนตกอยู่นี่ล่ะ น้ำห้วยน้ำหนองก็บกแห้งเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง น้องแม่บ้านก็กำลังแห้งแล้วพ่อบ้านแล้วสูบใส่ต้นไม้ต้นไหลเนาะค่ะเนาะใส่ดอกกระเจียว ใส่ผักขา วันนี้แม่บ้านก็ได้มาถ่ายตะกร้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเกิดบ่หลังจากที่ตกมาแล้วเนาะค่ะ ก็เกิดดีอยู่นะคะเนาะ ก็ไคอยู่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็สิห่างอยู่เดิแม่บ้านว่า ข้าวใหญ่เนาะค่ะเนาะ ตกข้าวใหญ่ไว้ ข้าวคุณเตี้ย กข ใหญ่ แม่บ้านเห็นเพิ่นถ่าย โอ้ย ทางบ้านใดได้เก็บเห็ดเก็บหาวแล้ว โอ้ย แม่บ้านก็อยากเก็บนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ทางเพิ่นนั่นฝนตกเนาะค่ะเนาะ ทางอันโพนพิสัยหนองคายบ้านโพพี้บ่ตกแล้ว แต่ว่าทางบ้านอื่นก็สิตกอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าทางบ้านโพบ่ตกพ่อแม่พี่น้อง มื้อใดมืดมาฮ้องบึ้มๆ มาก็กายไปเบิด นายหลาย เห็นบักม่วงแล้วแม่บ้านก็น้ำลายแตก <laughs> ม่วงเขียวใหญ่ ปีนี้บ่ดกค่ะพ่อแม่พี่น้อง สั่นละเด้อจ้าเด้อ แม่บ้านก็ได้มาถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในตอนเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ 7 โมงเช้า มาถ่ายตะกร้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลังจากที่ตกแล้วว่าเกิดบ่เนาะค่ะ ก็เกิดดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ไคแน่ผ่านไปได้ ผ่านไปด้วยดีพ่อแม่พี่น้อง ปีกายฝนตก เหาะเบิดพ่อแม่พี่น้องตากล้าพ่อบ้าน ปีนี้ปลอดภัยเนาะค่ะ ฝนบ่ตกเลยบ่เหาะ <laughs> สั่นละเด้อจ้าเด้อ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนา กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาเสมอมา คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ